Cool Clinic By หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยรู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์ด้วย Geneus DNA
หมอเจี๊ยบครับ ช่วงนี้เรียนหนักจนไม่มีเวลาทำความสะอาดห้องมาหลายอาทิตย์ เวลานอนเริ่มรู้สึกมีอาการจาม คัดจมูก น้ำมูกไหล แบบนี้เรียกว่าเป็นภูมิแพ้ฝุ่นไหมครับหมอเจี๊ยบ
เจี๊ยบแนะนำนะคะว่าควรหาเวลาทำความสะอาดห้องอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ เพราะถ้านอนสูดดมฝุ่นบ่อยๆ มีโอกาสเป็นภูมิแพ้แน่นอน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไรฝุ่นเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆ ที่มองด้วยตาไม่เห็น และจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและชื้น แฝงตัวอยู่ในเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นที่นอน ฟูกนอน โซฟาและพรมสำหรับคนที่แพ้ไรฝุ่นนะคะ เกิดมาจากการแพ้โปรตีนที่เป็นของเสียจากไรฝุ่น ทั้งมูลและซากที่ตายแล้ว ซึ่งเมื่อสารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่นลอยเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ จะเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้เกิดการตอบสนองที่มากผิดปกติทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆตามมา และไรฝุ่นยังเป็นสาเหตุของอาการหอบหืดที่พบได้บ่อยที่สุดทั่วโลกอีกด้วยนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่หลายคนไม่รู้ยังมีเรื่องของการแปรผันทางพันธุกรรม บนยีนที่เคยได้รับรายงานว่ามีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงในการเกิดภูมิแพ้ไรฝุ่นได้ โดยมีงานวิจัยพบว่าการแปรผันทางพันธุกรรมบนยีน IL10 นะคะสัมพันธ์กับความไวของระบบภูมิคุ้มกันต่อไรฝุ่น ซึ่งคนที่ตรวจพบพันธุกรรมบนยีนนี้นะคะ จะเกิดอาการภูมิแพ้ไรฝุ่นได้ และยังสัมพันธ์กับความเสี่ยงในการเกิดอาการของโรคหอบหืดกำเริบ โดยอาการของภูมิแพ้ไรฝุ่นเกิดขึ้นได้ตั้งแต่มีอาการเพียงเล็กน้อย จนถึงอาการรุนแรง ถ้าเรารู้สึกว่าในห้องที่อยู่นั้นมีฝุ่นเยอะจนเริ่มมีอาการภูมิแพ้ เจี๊ยบแนะนำนะคะว่าให้ทำความสะอาดจะดีกว่านะคะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วสูดดมเข้าไปอาจจะมีผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจของเราในระยะยาวค่ะ แต่ถ้าเกิดสูดดมฝุ่นจนมีอาการของโรคหอบหืดนะคะ เช่น หายใจลำบาก แน่นหน้าอกและมีเสียงดังวีดขณะหายใจออก แนะนำให้รีบไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดค่ะ
เพราะชีวิตต้องไปต่อสุขภาพก็ต้องดีสำหรับใครที่มีอาการภูมิแพ้ ขอแนะนำนวัตกรรมดูแลสุขภาพแบบใหม่ที่ใช้การตรวจ DNA ช่วยค้นหาสาเหตุของอาการแพ้ต่างๆ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ลองไปใช้บริการกันดูนะครับ
Cool Clinic By หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยอยากเป็นคนรู้ดีต้อง Geneus DNA รู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์จาก DNA ในน้ำลาย ง่ายๆ Cool Fahrenheit.